เดี๋ยวจะพามาไหว้เทพทันใจแบบไทยเรานะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะท่านห้ามพลาดเลยนะ ท่านต้องมาที่นี่เลยนะครับผมวัดเทวราชกุญชร ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับผมแต่ไม่ได้พาทุกท่านมาไหว้พระนะ แต่วันนี้จะพามาไหว้องค์เทพที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีอิทธิพลในพระพุทธศาสนารวมไปถึงในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ ที่นี่จุดนัดมูนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปมูกับองค์เทพที่จะนำพาความสุขความสำเร็จรวมไปถึงปกปักรักษาทุกท่านครับผม นี่ทุกคนเดี๋ยวจะพามาไหว้เทพทันใจแบบไทยเรานะครับผมเวลาเราพูดถึงเทพทันใจแน่นอนเราจะนึกถึงนัดโปโปจีที่พม่าใช่ไหมครับผมคนก็มักจะเฮโลไปขอพรต่อองค์เทพทันใจของพม่านะครับแต่วันนี้เรามีเทพทันใจแบบฉบับไทยๆเลยนะครับผมนี่ตั้งอยู่ด้านหลังผมนะครับนั่นก็คือองค์เทพเทวราชเนรมิตนั่นเองนะครับผมชื่อบอกแล้วว่าเทวราชเนรมิตเนรมิตก็คือมีการองค์เทพองค์นี้เกิดจากความฝันนะครับผมของเจ้าอาวาสวัดนะครับที่ฝันเห็นเทวดาที่ต้องการจะมาโปรดเหล่ามนุษย์ที่วัดแห่งนี้ก็เลยมีการจัดสร้างองค์เทวราชขึ้นมาสำหรับคำว่าเทวราชนั้นเป็นชื่อหนึ่งของพระอินทร์นะครับผมพระอินทร์เนี่ยเป็นตำแหน่งส่วนเทวราชคือชื่อสรุปง่ายๆก็คือเทพทันใจที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นั่นก็คือเทพที่เป็นองค์พระอินทร์นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่าเทวราชสำหรับการขอพรนั้นผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องทั่วๆไปก่อนแบบนี้เดี๋ยวทุกท่านไปขอพรในการเอาหน้าผากเนี่ยแตะบริเวณนิ้วชี้ของท่านได้เลยแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับแบบที่2คือคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะนี่นะครับ เตรียมเงินไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้ไปต่อเงินขอบารมีของพระองค์ต่อเงินต่อทองเข้าสู่กระเป๋าของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสักการะขอพรด้วยกันครับผมสำหรับการขอพรโดยทั่วๆไปนะครับทุกคนอันนี้เราไม่ต้องเอาเงินนะเราไม่ต้องเอาเงินสอดในมือนะครับผมให้เราเอาหน้าผากของเราแตะที่บริเวณนิ้วชี้ของท่านนะครับเอามือทั้งสองประคองไว้แบบนี้ แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของชีวิตครอบครัวก็ดีนะครับผมให้เราตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวต่อพระองค์ท่าน อันนี้สำหรับ ปัญหาในเรื่องราวทั่วๆไปแต่สำหรับคนที่มีปัญหาโดยตรงเฉพาะเรื่องราวของการเงินให้เราเตรียมเงินนะครับผม2ใบด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมแยกให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมเสร็จแล้วเราม้วนนะครับทุกคน เราม้วน แล้วเรานำเงินนี้ สอดเข้าไป บริเวณมือของท่านแบบนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วให้เราเอาหน้าผากเหมือนเดิมแตะที่บริเวณนิ้วชี้ของท่านอันนี้ขอพรเรื่องราวการเงินโดยตรงนะเราติดขัดปัญหาการเงินเรื่องอะไรอยู่ให้เราบอกกล่าวแล้วขอนำเงินนี้กลับไปเป็นเงินขวัญถุงเรียกเงินเรียกทองเข้าสู่กระเป๋าของเรานะครับเช็คเช่นเดียวกันครับผมใช้มือทั้งสองข้างประคองแล้วนำหน้าผาก แตะบริเวณนิ้วชี้ท่านแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ อันนี้ขอพรในเรื่องราวของการเงินโดยตรงนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องราวของการเงิน เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วนำเงินนี้ออกมาแบบนี้นะครับทุกท่านนำเงินออกมานะครับเสร็จแล้ว ให้เรา นำเงิน ใบหนึ่งนะครับ ทำบุญนะครับเดี๋ยวผมใช้แบงค์50ทำบุญไป แล้วแต่ทุกท่านนะเวลาทุกท่านมาขอพรนะครับอาจจะใช้แบงค์อะไรก็ได้นะครับนำเงินทำบุญไปนะครับอีกแบงค์หนึ่งอันนี้เราจะเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงนะครับทำยังไงเอ่ย ด้านข้างนะครับ จะมีตาประทับของพระองค์อยู่ ให้เราเอาตาประทับของพระองค์นี้ ประทับลงไปนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่คือตาประทับนะครับ เป็นยันของท่านท้าวเทวราชเนรมิตนะครับผมหลังจากนั้นเราค่อยนำเงินนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแตะที่พระบาทท่าน ขอนำเงินนี้ไปเป็นเงินขวัญถุงนะครับเมื่อนำเงินนี้เข้าสู่กระเป๋าเราก็ขอให้เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าสู่กระเป๋าเงินของเรานั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละครับผมแล้วเก็บเงินนี้ไว้ในกระเป๋าเราได้เลยนะครับผมนี่คือเคล็ดลับวิธีดีๆในการกราบสักการะท่านท้าวเทวราชเนรมิตนะครับผมที่วัดเทวราชกุญชรแห่งนี้ใครที่กำลังติดขัดปัญหาอยู่นะครับผมอยากแนะนำให้ทุกท่านมาที่นี่เลยครับ พระอินทร์หรือท้าวสักกะนะครับผมถือได้ว่าเป็นองค์เทพที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์เลยทีเดียวเราไม่ควรที่จะพลาดในการสักการะท่านนะทุกคนเพราะว่าท่านเป็นราชาแห่งสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วมีอิทธิพลอย่างมากและมีบทบาทอย่างมากในพระพุทธศาสนานะครับผมหากใครก็แล้วแต่นะครับผมที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่และกำลังกลัดกลุ้มใจนะครับท่านห้ามพลาดเลยนะท่านต้องมาที่นี่เลยนะครับผมวัดเทวราชกุญชรมากราบสักการะองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่นี่นะครับเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าท่านนั้นจะสดับรับฟังมนุษย์หรือโรคมนุษย์ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องราวของการกัดกลุ้มใจอยู่นะครับผมในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคที่ดินฟ้าอากาศมีการแปรผันแปรปรวนในลักษณะแบบนี้นะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะต้อง ระลึกนึกถึงองค์เทพสักหนึ่งองค์ เพื่อขอพึ่งพาบารมีแห่งพระองค์นั้นช่วยขจัดปัดเป่าทุกภัยให้ออกไป และหนึ่งองค์เทพที่ว่านั้นก็คือองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนั่นเองนะครับผมสำหรับการกราบสักการะองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่นี่นั้นนะครับผมพอทุกท่านเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้ว จะมีจุดที่เราเอาไว้ใช้ในการเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดรับพลังนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะยืนให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะว่าเวลาเรามาที่นี่แล้วเราควรจะขอพรกันอย่างไรนะครับผมตามผมมานะครับ เวลาที่เรามาถึงบริเวณด้านหน้า องค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้วนะครับ ทุกท่านจะมีจุดมาร์กไว้อยู่นะตรงนี้นะครับ ให้เราไปยืนอยู่ณจุดตรงนี้เลยนะครับ ให้เรายืนอยู่ณจุดที่ตรงนี้นะครับผมทุกคน หลังจากนั้นเทคนิคต่อมานะครับทุกคนเวลาเรากราบสักการะขอพร ให้เราจ้องดวงตาของเราไปที่วัชระนะครับ วัชระก็คือเหมือน อาวุธประจำกายขององค์ท่านท้าวอมรินทร์หรือท่านองค์อินทร์นั่นเองนะครับ ให้เราเอาสายตาของเราเนี่ยจ้องไปที่วัชระของพระองค์นะครับผมแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ บอกว่าด้วยอานุภาพแห่งองค์พระอินทร์นะครับผมขอให้บังเกิดเรื่องอะไรในชีวิตของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่กำลังประสบปัญหาความทุกข์ใจกัดกลุ้มใจกับตัวเองนะครับผมรวมไปถึงคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ๆ แล้วอยากให้งานนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับ เราก็ควรที่จะมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์พระอินทร์ได้เช่นกันนะครับ พอเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์พระอินทร์เสร็จแล้วนะครับผม ให้เราระลึกนึกถึงบุญกุศล ทานที่เราได้สร้างมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการช่วยเหลือคนยากไร้หรือทำบุญกับตู้บริจาคใดๆก็แล้วแต่ให้เราระลึกนึกถึงบุญกุศลนั้นนะครับ แล้วน้อมนำบุญกุศลนั้นส่งไปถึงองค์พระอินทร์นะครับผมเพื่อให้ท่านนั้นได้โปรดประทานบารมีมาช่วยเหลือเราให้พ้นจากทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ วันนี้มาชี้พิกัดนะครับผมจุดที่จะทำให้ทุกท่านรับโชคนะครับผมกับจุดนัดมูในวันนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีโอกาสนะครับได้ผ่านไปผ่านมาแถวสี่แยก เทเวศนะครับผมอยากจะเชื้อเชิญทุกท่านนะครับได้แวะเข้ามาที่วัดเทวราชกุญชรแห่งนี้ มากราบสักการะองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณรวมไปถึงองค์เทวราชเนรมิตนะครับผมรับรองเลยครับผมว่าความสุขความสำเร็จนั้นกำลังเรียกหาท่านอยู่ ครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปชี้พิกัดความโชคดี มั่นคงมั่งคั่งที่ไหนนั้นรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ ความโชคดีก็จะวิ่งเข้าหาท่านแล้วครับ